ขั่วเครื่องต้มเอี่ยนอีกเช่นเคยครับ เมนูเด็ดแม่ออกค้ำเพิ่น อันนี้ขั่วเครื่องให้มันหอมก่อนนะครับ เราจั่งไปเอาน้ำลง เอี่ยนลง นี่เอี่ยนเฮาก็ได้มา โอ้ เอี่ยนมีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ต้มขึ้นนี่พุดีขนาดได้นี่ ต้มเอี่ยน ปรุง โอ้ ครับ ล้างเรียบร้อยเด้อครับ
เลย
ลงบ่ ต้มเอี่ยน สูตรแม่ออกค้ำอีกเช่นเคย ขั่วเครื่องมันหอมแล้วก่อน เอาใส่รส น้ำเอาเจาะบาดนี้ เทน้ำลง เครื่องหอมเลยครับ นะครับ รอเปื่อยอย่างเดียวบัดนี้ บก เอามาปรุงกันครับ พี่น้องครับ โอ้ นะ
ชูรสก็เบิด ชูรสก็เบิด
บ่ ชูรสก็เบิด ชูรสเบิดก็ล้างเอา ปลาลง เปรี้ยวแล้วบ่ ผักลง นี่มีผักแพว ผักแพว ผักยี่หร่า
ผักหยัง
โอ้ ผักอิหยังก็ ยี่หร่า แล้วก็ผักกะเพรา ใส่เลย เพื่อความกลมกล่อมครับ หอมกุ้มทีบ คันน้ำมันบ่มีซดก็น่าใส่น้ำอีกเด้อจักหน่อยหนึ่ง
อุ้ย น้ำบักหลายเนี่ย บ่ บ่ได้มักซดปานนั้น
โอ้
บ่มักกินตอน
นัว ส้มแล้วแม่นบ่ เอา เดี๋ยวสิตักเลือดจักหน่อยครับพี่น้องครับ ให้มันสุกก่อนก็จึงสิปรุง ร้อยครับพี่น้องครับ สุกเปื่อยเอเดคัก
นี่บ่จ๊ะ
พุว่ามันบักจอง โอ้ย
หอมหลายเว้ย
ต้มเป็ดปลาไหล คนดูหน่อย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ
คือบ่ปิ้งให้มันกินตัวนี้ คือบ่ปิ้งให้มันกิน
ซิมเบิ่ง มา พี่น้องมา ต้มเป็ดปลาไหลสูตรแม่ออกค้ำ นัวเลยบ่ หาหยังน้อบัดนี้ น้ำปลา บ่นัวว่าซั่นนะ จวกลง
มันเป็นหยัง
มาแซ่บๆ นำกันครับ ต้มเป็ดปลาไหล ตัวใหญ่ๆ แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ โอ้
ย กินตัวเดียว ของมัก อิ่มเลย
แม่ออกค้ำ เอาตัวใหญ่เลยโลด เห็นบ่
มันหอนติ
อุ้ย
หอนจับบ่ได้
แนวมัก
หอน
บ่
จับบ่ได้
ปรุงแซ่บแล้วบ่ เบิ่งแต่น้ำก็พอแฮงครับพุ้นน่ะ แดงยังคืงเลย นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย ต้มเป็ดปลาไหล แต่กี้เพิ่นบ่เคยกินเอี่ยนจักเทื่อเลยแต่กี้ เดี๋ยวนี้
บ่กินเลยแล้วก็บ่คิดสิเอาใส่ปากพร้อม
บ่กินเลย แต่คุมื้อนี้ กิน กินช้างบ่เหลือ กินเสือบ่อิ่มคุมื้อนี้
มันกินแต่คนนั่นแหละ
เฮ้ย เพิ่นน่ะตัวใหญ่ โอ้ ซดน้ำโกกๆ
อู้ ยังฮ้อนอยู่
อู้ ไส้มันเลย ไส้มันแซ่บกว่าหมู่เลย เชื่ออยู่บ่
บ่กิน
<laughs>
โหนบ่ได้
ว่าเมียกินบ่ได้ แต่ว่าก็แซ่บอีหลี แต่ละคนมักล่ะว่า
เพราะว่ามันขม ข้อยบ่มัก
บ่
โหนบ่ได้ดอก ฮ้อนจึกเลย
ไส้เป็นตัว กินเบิดหางเลยตัว เขาว่ากินหางมัน หางสุดมันสิเลือดหลั่งออก เขาว่า เขาก็บ่กินหางสุดมัน
อิหยังหางสุด
ก็หางสุดเอี้ยนที่ เออ เขาบ่กินนั่นล่ะ เอาตัดออก มันสิเลือดหลั่งออก
เลือดหลั่งออกยังบ่ได้ถืกสุก
<laughs> บ่เชื่อเลยเว้ย ใส่เลย <laughs> เออ โอ้ โอ้ หูดเป็นตูเลย ตัวใหญ่ปานใดก็บ่เหลือ เปื่อยดีบ่ เปื่อยดีนะครับ ขาดแต่แนวแก้ครับพี่น้องครับ ลูดเข้าไป
เขาว่าหยังก็เลือดดังสิวะ
กินหางมันเลือดดังสิวะ
มันคือสุกเป็นแบบเป็นหยัง
บ่มีความเชื่อเลยบ่ <laughs> กินให้เบิ่งติล่ะ สิว่า โอ้ ข้อยกิน เป็นนำข้อยกินเอี้ยนตั๊วจึงเลือดดังออก สิว่ากินหางมัน กิน
ความเชื่อนั่น เลือดดังออก เขาบอกมันเบิด ไปร้อยกินต้มเอี้ยน บ่บอกเมีย กลับมาเมียคือ เมียซกดังเลือดออกบ่จัก
<laughs>
เจ้าฟังบ่เบิดบ่จัก
แซ่บๆ ครับ น้ำเข้ากันปานหยัง เอื้อ สดน้ำฮ้อนๆ ใส่มัน
เอาไว้ให้เจ้า
เออ กินพุ่น โอ้ ใส่เลย
ฮ้อน
เออ เลือดมันแซ่บเลย โอ้
<laughs>
กินเด่นเลยตัว บ่กินกับข้าวตัวนี้
บ่เคยกินกับข้าว
บ่ โอ้ มันบ่คาวแม่นบ่ล่ะ คันเฮ็ดเป็นมันก็บ่คาว อยู่นำกับผู้เฮ็ด
คาว คาวเดียวเบิด
<laughs> เบิ่งพุ่นนะครับ ฮ้อน เดี๋ยวก็ อู้ สดน้ำแน่ สดน้ำแน่ สดน้ำ โอ้ เด็ด ที่เด็ดเลย
กินยามหนาวคือแซ่บเลย
แซ่บเบิดแล้ว นำมันเข้าไปอีหล่า อย่าให้มันยั่ง
อู้ ฮ้อน
บ่ต้องให้มันยั่งดอก บ่จ่ง บ่ต้องจ่งให้ผัวดอก เอาถิ่มขี้มัน
อิหยังนี่
มันกินหยังบ่
เอาออก
กินหางอีกแล้ว
มันกินมันเตี้ย เขาว่ากินของเขาใส่นะ
กะปู กะแทนที่จะออกจากอันนี้มาใส่ในถ้วยอยู่
มีตัวใหญ่ๆ พุ้นล่ะ
มันตัวน้อยๆ แต่ว่ามาต้มมันเปื่อยดีเนาะ
แซ่บเว้ย เพราะมันกินส้มๆ น้ำแซ่บ
เอา ครับพี่น้องครับ ควันห่วยๆ เปื่อยดีขนาด
หอม
น้ำมัน โอ้ <laughs> เอาซั่นเลยวะ <laughs> คันมันไปกินหลายคนนี่เบิดแล้วก็ว่า บ่ได้ เขาผู้อื่นบ่ได้กินนำหรอก
เขาย้านเขา
เอา แค่นี้ละ